สวัสดีครับวันนี้วันที่2กุมภาพันธ์255นะครับก็ขอญาตมาอัปเดตนะจากการประชุมคอรมอเมื่อวานนี้ซึ่งก็มีความชัดเจนนะครับในเรื่องของการอนุมัติโครงการลงทะเบียนนะครับบัตรสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ปี65นะซึ่งก็มีเงินไขชัดเจนแล้วนะครับผมแล้วก็เคาะในเรื่องของการลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันหน ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่ากำหนดอยู่ที่20ล้านคนเท่านั้นในส่วนของการได้รับสิบบัตรสุการแห่งรัฐรอบใหม่นี้นะครับที่ประชุมคอรมอครับอนุมัติโครงการลงทะเบียนบัตรสุการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ยนะครับรอบใหม่พร้อมเงื่อนไขที่สาคัญนะน,นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า ที่ประชุมคอ,อรมอครับมีมติเห็นชอบโครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี65และเห็นชอบร่างประกาศเรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินผลการดำเนินการและความคุ้มค่าในการจัดประชารัฐสวัสดิการโดยมีกลุ่มเป้าหมายประชาชนผู้สนใจลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการประมาณ20ล้านคนนะครับบงเล็บผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิม รวมไปถึงผู้ที่เข้าข่ายในการได้รับสิทธิ์รายใหม่นะครับคาดว่าสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้นะครับตั้งแต่วันที่1ตุลาคม65โดยมีกรอบวงเงินอยู่ที่564.455ล้านบาทนะครับอ่านี่ก็เป็นสิ่งที่กำหนดกฎเกณฑ์นะยังไงก็เดี๋ยวรองติดตามดูนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของปีงบประมาณนะครับผมก็จะมีการกำหนดนะภาพร่าง และก็คาดการว่าจะเริ่มใช้สิทธิ์นะครับในปี65ก็คือ1ตุลาคม65นะครับซึ่งงบประมาณนะครับวงเงินกรอบดังกล่าวเนี่ยนะครับก็ประกอบไปด้วยค่าจ้างเหมาบริการระบบลงทะเบียนนะแล้วก็การยืนยันตัวตนนะครับ164.2ล้านบาทค่าใช้จ่ายสำหรับการรับลงทะเบียนของหน่วยงานรับลงทะเบียนครับ400.181ล้านบาทโดยเบิกจ่ายจากงบ ของกองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมที่ได้รับการจัดสรรไว้แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นการแจกแจงนะว่าวงเงินหรือกอบวงเงินที่เตรียมพร้อมเนี่ย564.455ล้านบาทเนี่ยใ,ใช้ใจ่ายอะไรบ้างนะครับหลักสำคัญนะครับในส่วนของนะครับคุณสมบัติผู้ที่จะเข้าข่ายในเรื่องของการลรงทะเบียน รับสิทธิ์นะครับประมาณ20ล้านคนเนี่ยนะครับผมซึ่งก็มีความชัดเจนนะมาดูรายละเอียดกันนะครับว่าคุณสมบัติดังกล่าวมีอะไรบ้างนะครับหผู้ที่มีสัญชาติไทยอายุ18ปีบริบูรณ์ขึ้นไปไม่เป็นพิสูจผู้ต้องถังบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการพนักงานราชการผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐ ที่ได้รับค่าตอบแทนจากหน่วยงานของรัฐนะครับอันนี้ก็ระบุในส่วนของบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่ไม่สามารถนะครับผมนะลงทะเบียนได้หรือเข้าข่ายในการรับสิทธิสวัสดิการนะครับบัตรคนจนนะนะครับรายได้ของผู้ที่ลงทะเบียนเนี่ยนะครับจะไม่เกิน10,000แบาทต่อคนต่อปีนะครับอันนี้ก็ชัดเจนนะครับแล้วก็รายได้เฉลี่ยนะครับของครอบครัวของผู้ลงทะเบียน จะไม่เกิน1 0 0 0 0แสนบาทนะครับต่อคนต่อปีเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ชัดเจนนะฮะทั้งรายบุคคลแล้วก็รายครอบครัวนะครับระบุไว้ตามนี้นะครับผู้ลงทะเบียนครับจะต้องไม่มีวงเงินกู้หรือมีวงเงินกู้ณนะเวลาใดเวลาหนึ่งแต่ไม่เกินหลักเกณฑ์ครับเช่นวงเงินกู้สำหรับที่อยู่อาศัยรวมไม่เกิน1.5ล้านบาทนะครับ แล้วก็วงเงินกู้สำหรับยานพาหนะรวมไม่เกิน1ล้านบาทเป็นต้นนะครับอันนี้ก็ไปจำกัดด้วยลงไปจนถึงนะครับวงเงินกู้เลยนะครับอันนี้ก็ชัดเจนขึ้นมานะครับไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือมีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ณเวลาใดเวลาหนึ่งซึ่งต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขที่พกกกำหนดนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะที่ ลงรายละเอียดแล้วกันนะท่านลองนะครับดูข้อมูลนะในส่วนของตัวเราว่าในส่วนของเงื่อนไขหรือคุณสมบัติดังกล่าวนี้นะครับผมเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็มีความชัดเจนนะครับผมนอกจากนี้ครับที่ประชุมเนี่ยยังเห็นชอบนะครับในการกําหนดแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขปัญหาผู้ที่มีรายได้น้อยที่ไม่ได้นะครับบัตรสิการแห่งรัฐแล้วก็ปัญหาผู้ที่มีบัตรที่ไม่ควรได้รับสิทธิ ครั้งนี้จะมีการเปิดรับลงทะเบียนตามโครงการอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มีการกำหนดในการเปินการตรวจสอบคุณสมบัติแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลของผู้ลงทะเบียนอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งอีกด้วยเพราะนั้นสิ่งที่สรุปนะครับในการลงทะเบียนก็คืออย่างน้อย1ครั้ง,งต้องลงทะเบียนแล้วก็อย่างน้อย1ครั้ง,งจะต้องมีการตรวจสอบนะครับเมือ่อลงทะเบียนแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะในเรื่องของแนวทางการแก้ไขปัญหา เพื่อไม่ให้เกิดนะครับสำหรับกลุ่มคนที่มีรายได้น้อยแล้วเนี่ยเฮ้ยเราเนี่ยทำไมถึงไม่ได้รับสิทธิ์นะครับหรือถึงแม้นะครับพลาดในกลุ่มคนที่นะท่านอาจจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มเป้าหมายนะครับหรือไม่ได้อยู่ในเกณฑ์แต่ว่าสมัครได้อะไรเงี้ยนะครับก็จะมีการคัดกรองนะครับเป็นประจำทุกปีนะครับสำหรับผู้ใดที่รับสิทธิ์นะจากโครงการปี65คือปีนี้เนี่ย จะใช้บัตรประชาชนเนี่ยแทนบัตรสการแห่งรัฐเนื่องจากบัตรสการแห่งรัฐนะครับที่ได้เริ่มใช้นะครับหรือใช้งานเนี่ยจะใช้ได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม60ที่มีอายุใช้5ปีนะแล้วก็จะหมดอายุนะครับในเดือนกันยายน2565ซึ่งนะครับผมดังกล่าวนี้เนี่ยจะช่วยประหยัดต้นทุนในการผลิตบัตรสการแห่งรัฐใหม่ประมาณ1,258ล้านบาท อีกทั้งเนี่ยนะครับจะลดปัญหาเรื่องการสวมสิทธิ์บัตรประจําตัวประชาชนหรือการนําบัตรประชาชนของบุคคลอื่นไปใช้นะครับสิทธิแทนและก็ช่วยลดนะครับการทุจริตซึ่งกรณีร้านค้าเก็บบัตรบริการไว้เองเป็นต้นนี่ก็เป็นสิ่งที่ควบคุม เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นลักษณะของการใช้บัตรประจำตัวประชาชนแทนบัตรสกสารห่งรัฐนะครับในส่วนของโครงการเนี่ยจะลงทะเบียนปี65มีหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการดําเนินการบางประการที่แตกต่างกันโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเป็นการเพิ่มเติมเงื่อนไขเกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนนะครับแล้วก็การดําเนินการที่มีความชัดเจนยิ่งขึ้นประกอบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้ข้อมูลผู้ที่มีบัตรสแกนงรัฐในปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถสะท้อนข้อมูลของผู้ที่มีรายได้น้อยได้อย่างแท้จริงจึงจําเป็นต้องมีการลงทะเบียนร,รอบใหม่เพื่อเป็นการสร้างโอกาสนะครับในการเข้าถึงบริการของรัฐอย่างครบวงจรนะครับอันนี้ก็นายธนากรกล่าวไว้ซึ่งก็มีความชัดเจนหลายๆอย่างนะแล้วก็สิ่งที่สําคัญเนี่ยนะครับเขาว่าด้วยในเรื่องของเกี่ยวกับนะคุณสมบัติของการลงทเบียนเนี่ยไว้ชัดเจนนะ นะครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่สำคัญนะครับสำหรับหน่วยงานนะครับที่รับลงทะเบียนนะก็จะมีที่ธนาคารออมสินนะครับธนาคารกรุงไทยนะครับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรกระทรวงมหาดไทยนะครับวุงเล็บที่ว่าการอำเภอทุกจังหวัดกรมบัญชีกลางนะครับสำนักงานเขตรกรุงเทพมหานครสำนักงานเมืองพัทยาหรือณสถานที่ที่หน่วยงานรับลงทะเบียนกำหนด ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์นะครับโครงการกําหนดนะอันนี้ก็ทั้งในการที่รายท่านอาจจะไม่สะดวกในเรื่องของการใช้หรือการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ก็มีพื้นที่ต่งางๆเนี่ยนะครับก็สามารถเดินไปลงทะเบียนได้นะอันนี้ก็เป็นการสรุปนะครับให้กับทุกท่านได้เห็นในเรื่องของการเตรียมพร้อมเกี่ยวกับบัรสสดการรัฐรอบใหม่ในปี65นี้เพราะฉะนั้นกลุ่มเป้าหมาย20ล้านคนนะครับก็ถือว่า เป็นในส่วนของนะครับการกําหนดกฎเกณฑ์คุณสมบัติแล้วก็สิ่งที่นะครับหลายท่านอาจจะอยากจะรับทราบนั่นคือในส่วนของพื้นที่สําหรับการรับลงทะเบียนนะนะครับก็ถือว่าชัดเจนนะครับทีนี้ในเรื่องของการลงทะเบียนหรือระบุวันการลงทะเบียนเนี่ยเดี๋ยวติดตามกันต่ออีกนิดน,นึงนะครับว่ามันจะเริ่มวันไหนอย่างไร นะครับแต่สิ่งที่สําคัญเนี่ยนะครับถ้าเราดูเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่หลายท่านอาจจะมีคําถามนะครับอยู่ว่าเอะในเรื่องของกฎเกณฑ์เงื่อนไขที่ว่ามาเนี่ยนะครับผมนะมันค่อนข้างที่จะโอ้โหเขาเรียกว่าระบุชัดแล้วล่ะนะครับทีนี้สิ่งที่เราก็ต้องมาตรวจสอบดูนะว่าเฮ้ยตัวเราเนี่ยนะครับมีคุณสมบัติกฎเกณฑ์ในเรื่องของการลงทะเบียนว่าไว้เนี่ยเป็นอย่างไร นะครับอ่ะนะฮะก็ลองตรวจสอบกันดูนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับในส่วนของหลายท่านที่เขาเรียกว่ากําลังติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับนี่ก็เป็นคอรมบอัปเดตล่าสุดนะซึ่งก็เมื่อวานนี้ก็เป็นการที่เห็นชอบนะครับในเรื่องของกฎเกณฑ์เงื่อนไขนะครับในการลงทะเบียนบัตรสุขการรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ปี6-5ซึ่งกําหนดไว้ตามที่แบ่งปันอย่างนี้นะครับเอาละ ถ้ามีความคืบหน้าอื่นใดเพิ่มเติมก็จะมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะครับติดตามกันไว้นะสำหรับในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับนะบัตรสุิการณ์ของรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่นี้นะครับผมถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและที่สําคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจพานคลิปใหม่ๆเสร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่าน ได้รับทราบแน่นอนครับจองแค่พื้นฐานต้องล้ำลาไปแล้วขออีกท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ